สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องปริ้นรุ่น Y92+ นะคะ เครื่องที่มีขนาดเล็กนะคะ แต่ว่าพิมพ์ได้ถึงหน้ากว้าง 100 มิลเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ น้องมีระบบ zero ด้วยนะคะ เวลาปริ้นออกมาจะไม่กินกระดาษแผ่นแรก ไม่เปลืองกระดาษด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบเครื่องกันนะคะ น้องสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งทางคอมและทางมือถือนะคะ ตัวนี้เรียกว่าสาย USB นะคะ ไว้เชื่อมต่อกับทางคอมพิวเตอร์ค่ะ ด้านนี้ไว้เสียบกับเครื่องปริ้นนะคะ แล้วเสียบเข้าแบบนี้ค่ะ ด้านนี้ไว้เชื่อมกับ PC คอมพิวเตอร์นะคะ ตัวนี้เรียกว่าอะแดปเตอร์ค่ะ เรามีอะแดปเตอร์มาให้แบบนี้นะคะ ไว้เชื่อมกับเครื่องปริ้นค่ะ ตัวนี้สายไฟนะคะ ไว้เชื่อมต่อกับอะแดปเตอร์ค่ะ ให้เอาประกอบกันแบบนี้นะคะ เสียบให้แน่นสนิทเลยค่ะ ต้องเสียบให้แน่นแบบนี้เลยนะคะ ด้านนี้ไว้เชื่อมต่อกับตัวเครื่องปริ้นค่ะ ต้องเชื่อมกับตัวเครื่องปริ้นให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอาด้านสายไฟไปเสียบกับปลั๊กไฟได้ค่ะ ปุ่มนี้เรียกว่าปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ ปุ่มด้านบนตรงนี้เรียกว่าปุ่ม feed นะคะ ปุ่มนี้เรียกว่าปุ่ม feed นะคะ เวลาเรากดจะ feed กระดาษออกมา1แผ่นนะคะ ถ้าต้องการเปิดฝานะคะ ถ้าต้องการเปิดฝานะคะ ให้ดันปุ่มนี้มาข้างหน้าค่ะ ยกฝาเครื่องปริ้นขึ้นแบบนี้นะคะ ด้านบนตรงนี้เรียกว่าหัวพิมพ์นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ปรับกระดาษนะคะ ตัวนี้เราจะมีตัวฉีกกระดาษให้ด้วยนะคะ น้องจะเป็นอลูมิเนียมอยู่ด้านหน้าค่ะ แอดมินยินดีให้บริการ ขอบคุณค่ะ